เป็นแบบใด
กูบ่ต้อง
ของกูให้มึงไปน่ะยี่ห้อ
นี่แหละคือการเปิดฉากของช่องเจ้ศรีพี่น้อง
นี่ เห็นบ่นี่นะ กูน่ะใส่แต่แนวบ่ดี แนวดีๆ น่ะกูให้หมู่จนเบิด
ก็มึงแพงกูเนาะอีนี่
คันบ่แพงสิให้บ่
ก็นั่นล่ะ
เออ คันบ่แพงน่ะบ่ได้สิให้
มึงแพงกูป่านนี้ เออ มึงสิมาด่ากู
หากสิฮู้บ่ว่าแพงนั่น ก็เลยแพงมาแต่หึงเลย ไปจอบแบบ ไปจอบซ้อมใจน่ะก็เท่าไรเทื่อ ก็บ่เคยว่าสิออกมาหา เออ
เบิ่งดู มันเว้าน่ะนะ
ไอ้หยัง ถ่ายหยังอีก ให้ฉันมาเห็น
นี่แหละ
มาลักถ่ายฉันบ่
คือการเปิดฉากของช่องฉันค่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่นดิ เปลี่ยนสีมันยัง
เสียงไว
สวัสดีค่ะ พบกับอัมบรากากิราชนีแห่งหมู่บ้านผีปอบ สวยและรวยมากเจ้าค่ะ มีบ้าน มีรถ มีคอนโด มีวี มีตุ๊กตาบราย
สุดท้ายไม่มีไส้กิน
เอาเสียงเมื่อกี้มันหายไปไส
คอนเซ็ปต์ของหล่อน
สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะ ไม่สวย แต่ไม่ค่อยว่าง
เมื่อกี้น่ะคือเฮ็ดหยังให้เขาปล่อยให้เขาด่าแท้เธอน่ะ คือมีความสุขดี
โอ้ย ฉันบ่ได้เฮ็ดหยัง ฉันนั่งอยู่ซื่อๆ มันก็ปล่อย มันก็ด่าฉันน่ะ ขนาดนอนละเมอมันก็ยังมาด่าฉัน เออ นอนหลับอยู่ดีๆ มึงไปติดหาสิแตกหยังรถไถนะเพิ่นว่า ฉันละนอนอ่านคอมเมนต์อยู่ ละเมื่อยม้อยนะมัน
พี่น้องโลกาออกหมดแล้วก็มารออัน
เออ มารอ
พ่อน้องเมยอันไถสีดำค่ะ
เอามาใส่ขานี่ไว้แล้วมานั่งมาม้อยกันไว้ไว้
ค่ะ มีเสียงเพลงประกอบ เป็นหยังสู
ขัดผิวค่ะ
สปาบ้านทุ่ง
สปาบ้านทุ่งค่ะ แต่ก็เลยน้ำดำพูด
แง่ขึ้นเฮ้ย เอามองนี่น้ำ
อ้าย ขนเหม็น ไม่เด้อค่ะ ยิ่งหยังล่ะ
ลูกก็เล่นไปเนาะ นั่งรอค่ะ นั่งรอไถนาอยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบายดีไอ้บอม สบายดีหลายๆ คน สบายดีเอฟซีเบิดทุกคนเด้อ สบายดีไอ้บอมจากสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ สวัสดีทุกๆ คนนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ผีกำลังขัดสปาอยู่ค่ะ
ขัดแล้ว
กำลังขัดผิวให้กันพี่น้อง ขี้โคลนนี่แหละจ้ะค่ะ
ขาวแท้บ่ยิง
ขาว
สาวน้อยบ้านนา สปาบ้านทุ่ง สาวน้อยบ้านนา โอ๊ย ปรับน้ำผุย
เอามันจะได้งาม
โอ้ ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยเร่งให้งามไว้
เมื่อเช้ามึงยังทานปุ๋ยในหน้ากู มึงมามันจะได้เต่งตึง
สิวฉันคือ
ที่ขึ้นยังไม่ได้ใส่หน้า ใส่ไปค่ะ แม่นาย
โอ้ย
หม่อมฉันจะขัดผิวให้นะคะ อีพินกับอีแยมบ่ แม่กา แม่กาฝาก ไม่ใช่แม่กาละเกดนะคะ อันนี้อีกาคราบพริกค่ะ อาทูได้ไหมคนละขา
ชกเขาในหีมัน
มดลูกก็ยังไหลจะ
เบิ่งสิอยู่ขึ้นให้ มดลูกนางก็บ่เข้าอู่เข้าเปพี่น้องเอ้ย ย้อนตาบสาบอยู่
อันบอกให้นางไปเอามาให้บูชามาให้
อิหยัง
หว่านชักมดลูก
กินหว่านชักมดลูกอีหลีน่ะ
เอ้า ใช่มันสิขึ้นบ่
มดลูกมึงน่ะ เขาบ่ได้ให้กินหว่าน
กินหว่าน
ลงมา เจ็บแบบว่า แบบคล้ายๆ แบบว่าผ้าม่านมันจะขาดประมาณนี้ เจ็บว่า
ไส้มึงเลื่อนอีปอบมึง
แต่ว่ามันบ่ทันได้ไหล
มันบ่ไหลแล้วมันฮอดไส มันกองมากองอยู่ บ่แม่นทั้งพุงบ่ลงมาน่ะ บ่ว่าแต่ไส้
แบบมันเจ็บปะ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 เลย
แนวนั้นแล้ว กูบอกว่ามึงอย่ากินไส้หลาย
แม่ก็มักหากินไส้กบไส้เขียด
โอ้ย ตะกี้นะเต้นดูเต้นดันนะพี่น้อง เต้นแฮงนะ
เต้นจนผ้า
มดลูกไหล
โพดโพ ถ้าเต้นแล้วก็คนแต่วุ่น
ๆ พอแล้ว อย่าคัดหลาย เดี๋ยวมันสิขาด
นั่งท่าเขาดำนา อันไถนาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิลงดำนาต่อเจ้าค่ะ
ลากออกไป
ว้าย อย่าว่าน้ำผุย น้ำผุย
เอามันบ่อันน่ะเฮ้ย
สารเคมีล้วน
สารเคมี
ฉันจะเป็นมะเร็งผิว
มึงเบิ่งในขาวล่ะผู้ ป๊าด พี่น้องขาวล่ะค่ะ ผู้ ใช้นางเจี๊ยบ
เห็นผล
เธอผู้บ่ได้เห็นผู้แหล่ว่าแม่นแตรดมัด <laughs> ป๊าด ขาวอีหลีเลยน่ะ นั่นมึงกินบ่ขี้ไคลรวยๆ ออก อันนี้น่ะเป็นอีหยัง คือเอาหนังงูมาใส่แขน
เขียนให้ผัวบ่
นางต้นมะข้อ
พี่น้อง ที่แขนนางลายๆ นี่นางบอกว่านางเครียดให้ผัว ผัวบ่ซ้ำเศร้าค่ะ
ผัวบ่เซิง
ผัวบ่ซ้ำเศร้าและเครียด กูบ่งามหม่องใด กูบ่เป็นตาอยากหม่องใด ยามมื้อเช้ามามึงคือบ่งึกบ่งัก เพราะว่ากรีดแขนเจ้าของมานี่ โอ๊ย จะบ่ปาดคอนะเนาะ ให้มันตายแล้วซะ
เฮ้ย ปาดแล้วเพราะว่ากูไปหาหมอ
เออ
หมอว่า
หมอป้อยบัดนี้
กูเจ็บไปเนาะ น้ำยามันเทพาดใส่ ฉันก็ว่าฉันเจ็บ อันเจ็บเพิ่นกรีดเฮ็ดหยังเราอะ
เออ
แม่นความลาว
กรีดแล้วมันเย็บเฮ็ดหยังหมอว่า
สมน้ำหน้า
โอ้ ฉันก็อยากตบหมอเลยจ้ะ
<laughs> ถ้ากูเป็นหมอบ่ได้ว่ากูสิหยิบไอ้หัวปอดมัน ปล่อยมันไหลเมือดโตมันน่ะเลือดนะ กรีดแล้วเพราะว่าไปหาหมอ ใครเอาไปบัดนี้ ไปเอง
สงวนลิขสิทธิ์เด้อ ใส่ประจำ บ่สงวน โอ๊ย แม่นว่า
สงวน คันว่าแล้วมึงว่าจะแต่งยังสงวน
บ่สงวน
บ่ติด
บ่ติด
เออ สงวนว่ะ บ่สงวน จำสุดแล้วบ่สูนี่นะ เอายาวนะแม่ สปาบ้านทุ่ง วันนี้มาในชุดอะไร
ชุดลายตาย
สิได้ลุกขึ้น
บ่เต้นนำเด้อ กูเมื่อย
บ่ได้
เบิ่งเอาพี่น้อง กะเทยเฒ่านะ บาดช่องผู้อื่นเพิ่นบ่อยากแสดง บาดช่องตัวเองเพิ่นว่าอยากให้หมู่แสดงให้ เออ จักสิว่าแนวใด อีแยม กูสิไล่มึงออกจากบ้านจากเฮือน
กูจูงไว้เขาเขียนมาลูกเจ้า
มึงเนี่ยปีศาจ มึงเก็บผ้าเก็บผ่อนมึงออกจากเฮือนจากบ้านของกูเลย
ใส่วางมึง
อีไพร่อีสะทุน
ไพร่มึงก็อย่าน้ำลายมาใส่กูหลาย
ไอ้เนี่ยท่าดำนาพี่น้อง
เอามึงคือว่าจะกูเป็นแม่พญา
อ่ะ เปลี่ยนมึงนั่นลง แม่พญาต้องนั่งอยู่กลาง
ฉันต้องไปนั่งพื้นเหรอ
แม่ ไปนั่งขนาดเลย
มึงวินบทเลยเด้อมึงนั่นเด้อ
ป้า ฉันเป็นนางเอกต้นๆ ของช่องกระแส ฉันนั่งพื้นเหรอ
เอ้า คนสิได้สงสาร
ตามบทอีนี่
เออ
มึงเล่นนอกบทตลอด
นาง
โศกอีเลยบาดนี้ ด่ามัน ด่ามันได้ทีเท่าไหร่
สันดานมึงชั่วแล้ว มึงจะมาหากูให้หยัง มึงไปทางไหนมึงก็ไป มึงอย่ามาหากู
ด่าหมู่น่ะ
มึงอย่ามา กูเป็นแม่มึง
หมู่บ่ดำนาซอยกะด่ากะ
โอ้ย ชูได้โอกาสบ่ได้นะชู ฮะ ชูได้โอกาสจิกหัวกูเหรอ ฮะ
เอาไม่สิกูจะขี้เลย
เอ้า กูบ่เอาตอนนี้ กูจะเอาตอนไหนสัน
มึงต้องเล่นตามบท เออ
บทมึงโศก มึงต้องโศก
บทเรื่องนี้นะมึงโง่ เขาด่ามึงก็บ่เจ็บบ่เครียด มีแต่ไห้อย่างเดียว คันมึงเครียดกะ
แม่นบ่
เออ ปล่อยมัน
และดิน
ปล่อยมันนะแม่ ยันมันนะแม่
แม่ใจเย็นนะนี่ แม่
มึงไปทางไหนมึงก็ไปโลด อีกากี
แม่นางเอ้ย
เอาโศกให้
เจ้าเฒ่าแล้วมึงได้สิตายแม่
กูบ่ทันได้ด่ามึง กูบ่ตายง่ายๆดอก กูสิด่าเอา
กูบ่ทันได้โอกาส กูยังบ่ได้โอกาสด่ามึงเลย เพราะกูสิอ้าปาก กูก็อ้าปากค้าง
ไป
มีแต่มึงน่ะปล่อยกู
มึงออกจากเฮือนจากซานกูเดี๋ยวนี้
เอาเต้ย เต้ย เต้ย เต้ยได้ไหม ยังบ่ทันได้ส่งเต้ย
กูรับพูดบ่ทัน
สิด่าได้ก็บ่ด่านะทู
เฮ้ย กูด่าเลยเนี่ย
เอ้า มันด่าบ่เป็น คนด่าบ่เป็น
กูด่าอยู่บ้าๆ มึงว่ากูว่าอีหลายร้อยบ่
บ่ได้เจ็บเลย
ด่านะได้
ด่าแล้วมันจะกินราคาเกิน
มึงอ้อย
ด่าจังใดก็บ่เจ็บ
ของอาบาลาบ่ได้มีความรู้สึก
ของแม่มึงน่ะหน้าด้านหน้ามึง ด่าอะไรมึงก็สิฮู้มึงอะเพื่อแฟนหยังมึงนะ
อ่ะ สู้ปล่อยกันได้เต็มที่ บัดอัน บัดนอกบทด่ากันเก่งเก่ง บัดนี้ไปบ่เป็นบ่วะ
ให้ด่า ให้โอกาสด่าบ่ด่า เอ้า นั่งลงมาอีก
กูด่ามึงก็มึงก็ว่ามึงบ่คาราคือ
บ่ให้นั่ง
มึงอะเด้จ้ะ
นั่งก็บ่ให้นั่ง
บัดนี้กูสิตบเอาบัดนี้
สู สู
มึงสิมาซ่าสิยังถิ่นกูได้
แม่
กูบ่แม่นแม่มึง แม่มาซ่าใส่กัน
แม่กู
มีกูได้นี่ กูได้นี่
กูด่ากันท่าเด้อ กูเบิ่งที่ห้วยก่อน
เอ้า กูย่าล่าแล้ว กูเตยดีกว่า กูถามมึงดีแน่ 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 มึงกินเหล้าขาวมาบ่
ด้วยนั่นน่ะ
มึงคือคนเมานี่
ต้มไก่ใส่โออิชิ
เออ มันกินโออิชิ
ก็กินต้มไก่กันลงมาตะกี้นี่ ใส่กัญชา
เว้ย แม่นบ่
เออ โออิชิกัญชานั่นแล้ว
อันนี้คือบ่บอกกูอีนี่
ฉันเฮ็ดแบรนด์อยู่ ฉันปลูกชาขาย
โอ้ย ขี้ดินมึงน่ะ
ต้มไก่ใส่ชาก็บ่บอก
พี่น้องไปอยากได้ชาสั่งอำมาราเด้อจ้า สิแพ็คใส่กล่องให้
เจ้าขายของอยู่เลย โอ้ย บูบาบบูบาบ เดี๋ยวมันสะท้อนแสง
พี่น้องเบิ่งเสื้อนาง
ชุดหากินนางค่ะ
ฉันได้เพื่อนหลังหนึ่งเด้อ
โอ้ย สู มันสะท้อนแสงอีกแล้ว
โอ้ย ให้กระแสงพี่ปอบ โทรศัพท์
เออ อย่าทิ้ง อย่าทิ้ง ห้องไผก็คือกันนั่นแหละ ของมัน
แม่นบ่
ต่อกับแสงเฮ้ย มันก็จะติ่งแห้งสิล่ะ ฟ้อนงามๆ โยกโยก กุลสตรีหน่อยค่ะ บ่แม่นจะเต้นจน
อย่าเต้นแฮงหลาย
ไข่ ไข่แตกยาก บ่ไหว
มันลูกสิหลายเฮ้ย
เอาสิ เน็ตกูคือบ่มี บ่มีติ้วๆ อยู่
เอา คือบ่ได้เอาน้ำลงมากินบ่
บ่ ห้ามกินน้ำ อด
เออ ผู้เดียว เออ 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 มันติดกู นี่มารีบติด มารีบติดกู มารีบถอดกู
เล่นกันอยู่นี่แหละค่ะ ไปอันดำนาล่ะกะ บ่ได้ถ่ายนะคะ ถ่ายเบิดมื้อละดำนานะ
เห็นแล้วบ่
มาเบิ่งอำมาลาเซิงอย่างเดียวแม่นพ่อค่ะ เอาสูกูออฟไลน์ทำไมกูไม่ได้ออฟไลน์
เต้นโดดบ่ได้หมดลูกไหล
เน็ตหมดเหรอ
แม่น มันออฟไลน์ พ่อมันเป็นตะเบิ่งแน่
กูฟ้อนบ่งามคือมึงกะผิด
เวลาแสดงจะซ่องหมู่นี่เฮ็ดจะคือเฮ็ดเล่น
ฟ้อนบ่งาม
โอ้ย เฮ็ดมาชมจริงชมจัง
กูไหน
เฮ็ดอะไร มันแงน
เฮ็ดบ่จริงจังจักไผสิจ้างบ่
ใช้มือมึงออกมาเด้อ มือกูฟ้อนงาม
โอ้ย กูว่าตีนไก่ กูว่าตีนไก่พี่น้องเอ้ย เบิ่งในมือเพิ่นผู้งามนะพุ่นน่ะ กูว่าตีนไก่ เอามาใกล้ๆ เบิ่ง ตีนไก่คักๆ
กูว่าเคยเห็นตีนไก่บ่ ก็มือมึงนี่แหละ เฮ็ดได้เป็นคอเป็นคออยู่ อีง่อยบัดนี้ อีง่อย อีง่อยเต้นบัดนี้สู
อย่าพอนะสู พี่น้องเอ้ย พอนะ
เมื่อยเด้อสูเอ้ย
เตรียมไปหาดำนาแหละ เมื่อยหัวอีห่าง่อย
ง่อยง่อยง่อย เขาด่าแล้ว
เลย นั่ง
เขาปิดกล้องแล้ว
นั่งมาปิด นั่ง พอปิดแล้ว อำลาจากพี่น้องนะ บัดนี้เจ้ศรีก็สิได้เมือแล้ว สิบ่ได้อยู่ดำนาซอยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
เงินยูทูบออกแบ่งฉันเด้อ ฉันเมื่อย
กูให้มึงเล่นแต่ 10 มึงเล่น 100
เออ
ปอบมึง
ได้ 10 เล่น 100 จ้า
จักนาทีเลย
เอาไว้คลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง
โดยเจ้าค่ะ สำหรับส่ำนี้แล้วเจ้าค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะจ้า ขอบคุณทุกคนทุกคนที่ชม อันช่องเจ๊ศรีแล้วก็ช่องกระเทยเฒ่ากระเทยแก่กระเทยอัปปี
ค่ะ
แล้วก็ช่องบ่าวหมีนะเจ้าค่ะ โดย
พวกนางสัญญาว่าจะรักกันตลอดไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่งกลับแล้วค่ะ มัน
ตอนไหน
มึงไม่รักเลยเหรอ
สัญญาตอนไหน
ก็ตอนนี้กูสัญญาอยู่
โดยเจ้าค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะเจ้าค่ะ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ให้ในเด้อจ้า เป็นกำลังใจนะคะ
ว่าสิยกช่องให้มันแหละ
กดซับสไครบ์ส่งคลิปใหม่ๆนะเจ้าค่ะ อาจจะมีอะไรซัพพอร์ตต่อนะเจ้าค่ะ โดยสบายดี
ขอบคุณค่ะ ไม่มีโอกาสได้เว้าเลยค่ะ
โดยก็จะอัปเดตให้ตลอดนั่นแหละเจ้าค่ะ อัปเดตคลิปใหม่ๆให้ดูให้ชมกันนะคะ ให้คอมเมนต์หลายๆคน
มึงเนี่ยบ่หยุดจักเทื่อนี่นะ
ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณค่ะ
ฉันจะหยุดทุกช่องเลย